พี่เซนเลยครับลูก
Lost in the Jungle ครับพี่ชายค่ะยังไงครับวันนี้
ครับ
วันละ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็น fan meet นะครับผม Jungle ของ The Sign ของพวกเรา
ครับ
ครั้งแรกเนาะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
ที่เป็นแฟนมีตเต็มๆของ The Sign นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเรื่องยามงามดีอีกเหมือนกันครับ ที่เรามาร่วมสนุกกันน้องๆหลายๆคนก็เรียกว่าซุกซ้อมนะครับผมทั้งโชว์เองนะครับผมกิจกรรมต่างๆ ร้องเพลงกันด้วยนะครับผมเต้นกันนี่คือสุดๆเลย
สุด
เสียงวันนี้ก็คือแหบกันหมดทุกคนเพราะว่า
แหบทุกคนนะ
ซ้อมกันมันมากนะครับแม้แต่ผมเองก็แหบไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมทุกคนได้รับความสนุกเต็มที่จัดเต็มแน่นอนนะครับผมกับ Jungle ในวันนี้นะครับ
นะครับว่าคุณทุ่มเทกันหนักมากทั้งซ้อมทั้งเต้นทั้งทุกอย่างเลยเต็มที่
ใช่ครับ
ครับ
ทุ่มเทกันหนักมากครับ นี่พี่แก๊ปนะครับผมทุ่มเทจนกล้ามขึ้นเลยครับ
โอ้โห
นะครับ
ที่จริงแล้วความพิเศษของวันนี้มันมวลหมู่ทั้งหมดมันมีอะไรยังไงกันบ้างอ่ะ
จริงๆมันเป็นโอกาสดีเนาะนะครับผมในการเป็นแฟนมีตที่เป็นการรวมตัวกัน แล้วก็เราไม่เคยทำโชว์กันขนาดนี้มาก่อน
ใช่
นะครับผมในการที่รวมตัว The Sign ทุกคนมารวมกัน ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้แบบโชว์เต็มๆให้พูดแต่ละคู่ดีกว่าความพิเศษของเขานะครับผมอ่ะคู่คู่คุณก่อนบิลลี่-เบ้บยังไงครับ
โอ้ถ้าถ้าคู่ของพวกเราวันนี้ทุกคนแบบว่าจะอยู่ในความแบบอยู่อยู่ในภวังค์
เออ
อยู่ในภวังค์แล้วทุกคนจะต้องไม่ได้ออกไปไหนแน่
ทุกคนจะโดนมนต์สะกดครับ
อ่าม
นต์สะกดคือละสายตาไม่ได้บอกเลย อันนี้โชว์คู่นะ
โชว์คู่
อ่า
โชว์เดียว
ด้วย
โชว์เดียวของคุณวิลลี่เป็นไงฮะ
โอ้โห ร้อนแรงไม่มีอะไรร้อนแรงไปมากกว่านี้แล้วผมบอกเลย
อุ้ย
ครับเพราะเมื่อวานแอร์ไม่เปิด
ใช่ ไม่ใช่โชว์ร้อนแรง
แรงจริงๆนะครับผม
โชว์ร้อนแรง ครับผม
ของพี่เบฟร้อนแรงไหมครับ
โชว์เว็บก็ร้อนแรงเหมือนกันครับผม แต่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็ต้องรอติดตามดูครับ
ครับนี่เขาเป๊ะเขาเป๊ะมาก
อืม
แต่พอ
นะครับ
โชว์คู่นี่ไร่มนต์เลย
ลายมนต์ครับบอกเลย
นะครับเอาภูมิมากดีกว่าบางแนวภูมิภูมิแท็กภูมิแท็กไป
แท็กเหรอเรียกว่าคู่ของเราเรียกว่าคู่หยุดเวลาดีกว่าครับ
เฮ้ย
หยุดเวลาเลย
ใช่สายตาต้องจับจ้องมาที่พวกเราเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นอะไรที่ slow แต่ว่าความจริงอ่ะมันเป็นเวลาปกตินะแต่บอกแล้วคู่เราคู่หยุดเวลาครับรอดู
มันเหมือนกับแบบความสุขเวลาแห่งความสุขมันจะผ่านไปแบบ
รวดเร็ว
รวดเร็วรวดเร็ว
บอก
เอาแล้วของคุณล่ะครับคุณเฮงครับ
ครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาทั้งโชว์เดี่ยว
เฮ้ย
โชว์ขี้
เฮ้ย
โชว์กลุ่ม
แปลกๆอะโชว์โชว์
ไม่เราไม่มีโชว์คู่กับเขาไง แต่เรามีโชว์ขี้
อ่า
จะขี้สามขี้ห้าต้องรอลุ้น
เออเริ่มปวดท้องแล้วครับ
ที่เลยนะเนี่ยน่ะ
ทุกที่ครับทุกที่เรียกได้ว่าต้องขอบคุณเซ้นต์สุภพงศ์อุดมแก้วกาญจนาด้วย
ครับผมเต็มยศเลยครับ
มาเต็ม
มาเต็มนะครับ
ต้องเตรียมไว้ก่อนเรื่องหน้าจะได้มีอีก
อ่าเอาฝั่งนี้บ้างเลยสองคนนี้นะครับผมพี่แก๊ปไพ
แก๊ปป่ะ
อ่ะก็เป็นโชว์ที่บอกเลยว่า หนักแน่นมากดูเดือดมากครับตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้ว
ผมเชื่อผมเชื่อเชื่อ
ครับ
โชว์
ก็อยากอยากให้ดูเพราะว่าทุกคนตั้งใจซ้อมมากผมก็ตั้งใจซ้อมมากเหมือนกัน
เขาซ้อมเดือดมากจริงนะครับพี่แก๊ปเพราะว่าเสื้อยืดตัวเนี้ยเปลี่ยนไปหกตัวแล้วเพราะในโชว์เขาฉีก
เขาแค่หายใจอ่ะ
เราจะมีรวมกลุ่มหรือว่าเราจะมี special guest มาไหมของเรา
อุ้ย
ผมเองเลยเหรอครับ
ใช่ของเรามีไหม
special guest ของโชว์ผมใช่ไหม
ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
บาเบลบาเบล
แค่โชว์ผมก็เดือดแล้ว
นี่
ใช่
ทีนี้ถ้าบอกทั้งหมดวันนี้ต้องมี special guest
มีมีครับมีมี
ผมนี่แหละครับ special guest บอกเลยก็ได้ครับ
อ้าว
เลย
เราเรา on air ทีหลัง
แต่ว่ามีอีก
มีใช่
ใช่
คือไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับจริงๆมีน้องๆน้องๆมาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เรามาดูกันลุ้นกันว่าใครเป็น special guest ในวันนี้บ้างนะครับผมรับรองว่าคือแม้แต่ special guest เราโชว์ก็จะเต็มเหมือนกันนะครับผมอ่าอย่างของผมเองผมบอกเลยผมพาไปย้อนยุคหน่อยนะครับผมกลิ่นไอผมหลายๆคนดูโชว์ผมอยู่แล้วจะยกโยกเต้นเต้นๆนะครับวันนี้ก็ยกโยกเต้นเต้นๆแต่อาจจะไม่ได้มาแรปเหมือนปกติประมาณนั้น
มีท่าเต้นไหมครับ
อะไรนะครับ
มีท่าเต้นไหมครับ
อุ้ยบอกรู้เลยบอกรู้เลยคำใบ้ T-Pop
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิคเป็น
ใช่
คำใบ้ T-Pop
จริงจริงจริง
ป๊อป
เออประมาณนั้น
พี่สไปซ์อะลูกค่ะของเราเป็นยังไงครับ
ผมพาทุกคนไปหลับฝันดีครับเป็นโชว์ทำให้ทุกคนหลับก็คือดูแล้วหลับไปเลย
อ่า
ไม่ตื่นไม่ตื่น
นะครับนะครับแต่ว่าสนุกทุกโชว์ครับอยากให้ทุกคนติดตามมาจริงๆในวันนี้ครับ
ถ้าอยากโชว์ทั้งหมดทั้งหมดที่เราทุ่มเทกันมาเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะได้ตอน run through ไปแล้ว
ครับ
ครับ
พอเห็นโดยคร่าวๆแล้วเป็นไงบ้างฮะมันแบบว่า
จึง
มันว้าว
เพราะมันมันจึ้งครับ คือจริงๆ run through ของเราอ่ะก็ยังไม่เต็มเท่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเต็มๆอีกครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานอุปกรณ์บางชิ้นยังติดตั้งไม่เสร็จ
ใช่
เราติดตั้งเสร็จกันวันนี้
ครับ
หรือว่าอย่างเมื่อวานเองแดนเซอร์
อืม
เราเราแค่เป็น run through มาบางส่วน แต่วันนี้เราจะเป็นแดนเซอร์จัดเต็มครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นเต็มๆไปด้วยกัน ซึ่งพวกผมก็เห็นเต็มๆกันในวันนี้ด้วย ใช่ที่ยิ่งกว่าตอน run through ครับ
แอบดูอยู่ข้างหลัง
สำหรับแฟนแฟนๆที่แบบว่าเตรียมตัวมาร่วมสนุกกับพวกเราบางคนไม่มีโอกาสมาเนอะมีโอกาสซื้อบัตรทางในทางออนไลน์
ออนไลน์ได้ครับ ตอนนี้ก็ยังออนไลน์ได้อยู่ ใช่ครับ ออนไลน์ได้อยู่ ยังดู rerun ได้ครับ ยังดู rerun ซื้อออนไลน์ดู rerun ได้ รวมถึงว่า เออเรามีเรามีเป็นซีรีส์ด้วยช่วงท้ายนะครับผมที่นะครับหลายๆคนรอคอยเป็น อี พี พิเศษ อี พี สุดท้าย
ถ้าใครที่มาวันนี้ไงจะรับชม
ใช่ คือวันนี้ครับ ใครดูเรียกว่า fan meet จบแล้ว
อืม
เราจะมีเป็นแบบว่า อี พี ท้ายสุดของ TheSign กันของลางสังหรณ์กัน
Special episode
ใช่ครับผม ซึ่งถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ อยากดูอยากดูเหลือเกินทำไงดีซื้อบัตรทันนะครับ ออนไลน์ซื้อทันอยู่นะครับเข้ามาซื้อกันได้
พอ spoil ได้ไหมพอ spoil ได้ไหม
อ่ะอยาก
นี่ไง spoil
อ่ะผมนี่แหละครับผมอีกแล้ว
spoil
คือ อี พี
End credit
อี พี แล้วที่เรา end credit ตอนตอนดูแบบว่าช่วงท้ายครับ ผมโผล่มาใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าผมโผล่มาทำอะไร
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสกุณาน
พรุต
และนี่ก็
คุณคือใคร
คุณคือใคร
อ่านะครับผม
คุยกัน
ถูก
ใช่ครับ พี่น้องที่พลัดพรากได้เจอกันแล้วประมาณนั้นครับ
โอเคงั้นฝาก
นี่ให้เขาฝากดีกว่าคุณสองคนยังไงครับ
ผมก็วันนี้นะครับก็ฝากด้วยครับกับแฟนมีตแรกของพวกเราครับ ก็ Lost in the Jungle นะครับ กับนายพรานทั้ง เจ็ด คนบวกกับ Special Guest ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโชว์คู่โชว์เดี่ยว รับรองว่าพวกเราซ้อมมาอย่างดี มันแน่นอนครับผม
มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ วันนี้นอกจากที่มีโชว์แล้วพวกเรายังมีภารกิจเก็บรวบรวม rune stone ในท่าต่างๆ มาดูว่าแต่ละโชว์แต่ละภารกิจของเราจะผ่านไปได้ยังไง ให้กำลังใจพวกเราเยอะนะครับ
ครับผม
ครับ
พรุ่งนี้เราจะมีแฟนมีตต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อพรุ่งนี้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะไปเป็นภาคต่อที่ญี่ปุ่นกันชื่อทีมว่าอะไรครับเบฟครับ
ญี่ปุ่น
Walk by the River
โอ้โหพี่เซนก็รวดเร็วเกินบางทีอะ
ส่งให้ส่งให้
Walk by the River ครับ
Walk by the River
วันนี้เราเข้าป่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงน้ำกัน
ลงน้ำกันที่ญี่ปุ่นนะครับ
ถูกต้อง
แต่ยังมีอีกหลายประเทศไหมที่เราจะไปกันต่อ
มีครับ ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกใจอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอทางผู้จัดของแต่ละประเทศเนี่ยจะรอประกาศก่อนแล้วเราก็จะบอกว่าจะมีไปประเทศไหนบ้างครับ
งั้น
ใช่ครับ
ต่างประเทศรอได้เลย
รอได้เลยครับ รอได้เลยครับ ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Insert
ได้เลย
ฝั่งไหนก่อนไหนก่อนดี
ตรงกลางครับ
ได้นะ
ข้างบนนะข้างบนนะ
ข้างล่างครับ
ครับ
สายใต้คมสาม